10 เมนูเด็ดๆจากหนูนา หนูนาที่เคยพบเจอตามท้องทุ่งนาคอยกัดกินต้นข้าวให้เสียหายนั้นเป็นเมนูพื้นบ้านของชาวนามาช้านานก่อนมีความนิยมในหมู่คนทั่วไปที่ได้ลิ้มลองรสชาติของพวกมันแต่เมื่อหนูนาเริ่มลดหายไปด้วยการใช้สารเคมีและแหล่งที่อยู่อาศัยลดลงจากความเจริญก็มีการนำมาเพาะเลี้ยงกันราคาก็สูงเอาเรื่องกิโลละ 200-250 บาทแล้วเมนูอะไรที่นิยมทำกินกันไปชมกันครับ 1. ผัดเผ็ดหนูนา ผัดเผ็ดหนูนาถือเป็นเมนูเด็ดแซ่บซีดยอดนิยมของหนูนาก็ว่าได้โดยจะนำหนูนาที่ย่างไฟสุกแล้วมาสับเป็นชิ้นๆตามชอบนำพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดมาตำรวมกันให้ละเอียดแล้วเอาลงผัดในน้ำมันให้หอมฉุนก่อนที่จะนำเนื้อหนูนาลงไปผัดใส่พริกสดพริกไทยเม็ดลงไปปรุงรสด้วยซอสหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาผงปรุงรสตามชอบใส่ใบกระเพราผัดต่อให้สุกจะชอบน้ำคลุกคลิกหรือจะผัดแห้งก็ตามชอบจะกินเป็นกับข้าวก็อร่อยกินเป็นกับแกล้มก็เข้าท่า 2. หนูนาย่าง หนูนาปิ้งหรือย่างเมนูยอดนิยมของคนนอนนาสมัยก่อนซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมแพร่หลายหากเป็นเมื่อก่อนนั้นแค่นำหนูนาลอกขนแร่ล้างให้สะอาดมาโรยเกลือคลุกเคล้ากระเทียมก็ปิ้งกินได้แล้วปัจจุบันมีการปรับประยุกต์นำมาหมักกับเครื่องเทศหลากหลายให้มีความหอมอร่อยเข้าเนื้อเช่นกระเทียมพริกไทยซอสตามความชื่นชอบนำมาย่างไฟให้หนังกรอบเนื้อนุ่มกินกับน้ำจิ้มหรือแจ่วแซ่บมาก 3. หนูนาหัน เมนูน้องใหม่มาแรงสร้างรายได้แซงทุกเมนูหนูนาหันที่มีความกรอบหอมของหนังเหมือนหมูหันฟินมากโดยจะนำหนูนามาเผาไฟถอนขนให้สะอาดแล้วผ่าท้องเอาเครื่องในออกเหลือเฉพาะตับเท่านั้นแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีก2 ครั้งจากนั้นนำไปย่างบนตะแกรงใช้เตาถ่านอบแบบถังน้ำมันที่มีฝาปิดซึ่งจะใช้ไฟปานกลางโดยการใช้ถ่านจากนั้นก็จะใช้กาบมะพร้าวเป็นเชื้อไฟเพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมจากควันของกาบมะพร้าวด้วยจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีจนหนังหนูตึงและกรอบดูเป็นสีเหลืองน่ากินเวลาเลาะหนังหนูหันออกมาก็จะเหมือนกับหนังหมูหันเลยทีเดียวเพียงแต่หนังหนูจะบางกว่าหนังหมูเท่านั้นเอาออกจากเตามาสับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บอย่าบอกใครหรือแค่จิ้มกับน้ำปลาก็ยังอร่อยหากใครได้ลองชิมหนูหันอาจจะลืมรสชาติของเนื้อหมูเนื้อไก่ก็เป็นได้ 4. หนูนาทอดกระเทียม หนูนาทอดกระเทียมเป็นอีกเมนูที่อร่อยและนิยมทำกินกันโดยจะนำหนูนาเผาลอกขนล้างทำความสะอาดแล้วนำมาสับเป็นชิ้นๆจากนั้นเจียวกระเทียมพักไว้นำหนูนามาหมักกับเกลือพริกไทยหรือจะเอาไปหมักย่างแล้วนำมาสับก็แล้วแต่ชอบจากนั้นก็จะนำมาทอดให้เหลืองหอมเสร็จแล้วใส่จานโรยกระเทียมเจียวลงไป กินกับข้าวร้อนๆเนื้อนุ่มหอมอร่อยมาก 5. กระเพราหนูนา เมนูครอบจักรวาลของใบกระเพราหนูนาก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยจะนำหนูนาเผาแล้วลอกขนล้างทำความสะอาดจากนั้นนำมาสับละเอียดหรือใครชอบกรุบๆก็สับหยาบๆก็ได้จากนั้นเหมือนผัดกระเพราทั่วไป ตั้งกระทะผัดพริกกระเทียมสับใส่เนื้อหนูนาลงไปผัดปรุงรสใส่ใบกระเพราราดข้าวร้อนๆอิ่มอร่อยมาก 6. แกงอ่อมหรือคั่วหนูนา แกงอ่อมหรือแกงคั่วหนูนาถือเป็นเมนูแซ่บนัวของพี่น้องภาคอีสานและเหนือเมนูที่อุดมไปด้วยผักสวนครัวนิยมใส่บวบผักกาดผักชีลาวหรือผักอื่นๆประกอบกับเครื่องแกงที่มีตะไคร้พริกสดและใบแมงลักทำให้รสชาติอร่อยและลงตัวมากๆโดยจะตั้งหม้อบนเตาไฟใช้ไฟปานกลางจากนั้นรอน้ำเดือดนำพริกเขียวสดและข้าวสารที่แช่น้ำมาตำให้เข้ากันอย่างละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเทลงไปในหม้อนำเนื้อหนูนาที่สับไว้ใส่ลงไปในหม้อตามด้วยตะไคร้หั่นปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาและผงชูรสคนให้เข้ากันจากนั้นรอน้ำเดือดประมาณ10 นาทีเมื่อเนื้อหนูนาเริ่มสุกนำบวบผักชีและผักกาดลงไปปิดท้ายด้วยใบแมงลักโดยบางคนก็ชอบน้ำเยอะไว้ซดบางคนก็ชอบแห้งๆน้ำคลุกคลิกก็แล้วแต่ชอบ 7. หนูนาอบโอ่งเมนูยอดนิยมตามข้างถนนใหญ่ที่ขายดิบขายดีโดยนำหนูนามาชำแหละผ่านกระบวนการหมักเครื่องเทศไว้ประมาณ1คืนจากนั้นก็จะนำไปเสียบกับเหล็กคล้ายตะขอนำไปแขวนลงในโอ่งมังกรที่จะมีเตาไฟตั้งอยู่ด้านในมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไว้เพื่อทำให้มีกลิ่นหอมโดยจะต้องเจาะรูโอ่งลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ด้านล่างก้นโอ่งเพื่อเป็นช่องระบายลมเข้าออกได้สะดวกใช้เวลาอบประมาณ3ชั่วโมงจึงจะได้หนูอบโอ่งที่มีกลิ่นหอมเหลืองไปทั้งตัวรสชาติเข้มข้นไปด้วยเครื่องเทศที่หมักเข้ากับเนื้อหนูกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยมาก 8. ก้อยหนูใส่มะม่วงเมนูเด็ดๆในวงน้ำลำไยของหนูนาที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูก้อยหนูมะม่วงรสชาติเปรี้ยวแซ่บซีดโดยจะนำหนูนามาย่างให้สุกหอมแล้วนำมาสับจะชิ้นหยาบๆหรือละเอียดแล้วแต่ชอบใส่หม้อหรือชามยำปรุงด้วยพริกผงชูรสน้ำปลาหรือปลาร้าใส่ผักหอมผักชีซอยมะม่วงสับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันหากไม่มีมะม่วงก็ใช้ตัวนำเปรี้ยวอย่างอื่นเช่นมะกอกเป็นต้นเป็นเมนูกับแกล้มที่เด็ดจริงๆ 9. ลาบหนูนา ลาบถือว่าเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้กับเนื้อสัตว์ต่างๆหนูนาก็เช่นกันโดยสามารถนำหนูมาย่างสุกรหรือหนูดิบสับก็ได้เช่นกันก็จะได้ความหอมที่แตกต่างแล้วแต่ชอบจากนั้นก็ใส่ผักหอมผักชีหอมแดงหั่นหรือซอยใส่ลงไปปรุงรสด้วยพริกน้ำปลาปลาร้าผงชูรสน้ำตาลมะนาวตามชอบปิดท้ายด้วยโหระพาหรือสะระแหน่จะกินเป็นกับข้าวก็อร่อยกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บหลาย 10. ต้มยำหนูนา เป็นเมนูซดน้ำที่จะมองผ่านไปไม่ได้ ต้มยำหนูนานั้นจะนิยมนำหนูนามาย่างให้หอมก่อน แล้วนำมาสับเป็นชิ้น ก่อนเข้าสู่กระบวนการต้มยำต่อไป เพื่อที่เนื้อหนูนาจะได้หอมไม่คาว จากนั้นก็จะตั้งหม้อใส่เครื่องต้มยำลง เช่นข่าตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน มะเขือเทศ ใส่พริกเผาลงไป จากนั้นรอน้ำเดือด แล้วค่อยใส่เนื้อหนูลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส ชอบรสไหนนำก็จัดไปตามใจ ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 เมนูเด็ดๆจากหนูนาที่ปัจจุบันกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนื้อดีราคาแพง มีเมนูเด็ดอื่นใดนอกเหนือไปจากนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ